กิจกรรม PTT X LTAT Tennis Clinic จัดโดยปตท.และสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสมาคมกีฬาที่ปตท.ให้การสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อผลักดันวงการเทนนิสของประเทศไทย มาตั้งแต่ปี 2549 โดยกิจกรรมดังกล่าวเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปผู้ชื่นชอบกีฬาเทนนิส มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และฝึกซ้อมทักษะการเล่นกีฬาเทนนิส ด้วยโปรแกรมการฝึกซ้อมจากหัวหน้าโค้ชกีฬาเทนนิสทีมชาติไทย ได้แก่โค้ช X นายพัชรพล คำสมาน และแขกรับเชิญนักกีฬาเทนนิสชายและหญิงอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้แก่บูม กษิดิศ สำเร็จ และไหม มนัชยา สว่างแก้ว และหนึ่งในนักกีฬาเทนนิสชายชุดทีมชาติตัวแทนรายการแข่งขัน 2025 เดวิสคัพ แมงปอ ภวิช สอนหลักทรัพย์ โดยกิจกรรม PTT X LTAT Tennis Clinic เปิดรับสมัครผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของปตท. ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 15 กรกฎาคม มีผู้สมัครจำนวน 322 คน โดยคัดเลือกเหลือ 40 คน กิจกรรมเริ่มต้นโดยมีอุปนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย ผู้แทนสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยมากล่าวให้การต้อนรับผู้ร่วมกิจกรรม และกล่าวขอบคุณปตท.ในการให้การสนับสนุนวงการเทนนิสมาโดยตลอดเกือบ 20 ปี โดยทางปตท.ได้มีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริหารชื่อเสียงองค์กรและกิจการเพื่อสังคม มาทักทายผู้ร่วมกิจกรรม พร้อมมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้แทนสมาคม โค้ช และนักกีฬา ที่ให้การสนับสนุนที่ทำให้เกิดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นได้ สำหรับปตท. การสนับสนุนกีฬาเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดในการพัฒนาคนควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังที่สนับสนุนเบื้องหลังความฝันของนักกีฬา โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ปตท.ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนวงการกีฬาของประเทศไทยสู่เวทีสากล ทั้งการเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากรกีฬา นักกีฬาไทยในเวทีระดับนานาชาติ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างชื่อเสียง และรากฐานสังคมที่แข็งแกร่งให้กับประเทศไทย การใช้กีฬาเป็นพลังสร้างสรรค์สังคม สร้างเยาวชน และนักกีฬารุ่นใหม่ เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติต่อไป